สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ ก็เขินๆกันครับ ต้องมานั่งอัดคลิปนะครับ เพื่อเอ่อแถลงบางอย่างนะครับ หลายๆคนทราบแล้วนะครับ จากข่าวที่มะตูมนะครับ ได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็หลายๆคนมีความเป็นห่วง มีความเอ่อเขาเรียกว่า พี่พุทธเป็นยังไงบ้างนะครับ ได้เจอมะตูมครั้งสุดท้ายคือวันไหนก็มีคนโทรมาถามเยอะมากเลย
แล้วก็มีคนแบบกลัวด้วย <laughs> กลัวเจอเจอเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> กลัวด้วย นะครับเราก็เลยเราก็เลยต้องขออนุญาตอัดคลิปแล้วก็ชี้แจงนะครับกันนิดนึงนะครับ อย่างไทม์ไลน์ของพุทธเนี่ยก็คือเจอมะตูมวันสุดท้ายก็คือวันที่แปด
ค่ะ อือฮึ
มกราคมนะครับ ข่าวที่ออกไปหลายๆคนอ่านแล้วอาจจะเข้าใจผิดว่าเหมือนเราเพิ่งเจอกันเมื่อวานนะครับ
ค่ะ
เจอกันกับมะตูมวันที่แปดมกราจัดรายการด้วยกันที่แฉข่าวเช้านะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือไม่ได้เจอมะตูมอีกเลยนะครับ จนถึงวันนี้ที่ข่าวออกมาว่ามะตูมเป็นโควิดก็คือประมาณ สิบสอง วันแล้ว
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ตามข่าวที่ออกมานะครับมะตูมรับเชื้อโควิดเนี่ยคือวันที่เก้า
ค่ะ
นะครับ วันที่เก้ามกราคมนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมไม่ได้เจอเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คืออีกสองวันก็คือจะครบ สิบสี่ วันนะครับ สองวันที่เหลือก็คือเราก็แคนเซิลงานทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เพื่อความสบายใจของตัวพุทธเองของตัวคุณภรรยานะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ที่เราเจอกันมาเมื่อหลายๆวันก่อนหรือเจอกันมาวันนี้ก็ดีเนี่ยนะครับ ก็เลยไปตรวจมาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวรอผลนะครับจากทางโรงพยาบาลนะครับ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็จะได้ทราบกันครับผม
พรุ่งนี้นะคะ ก็น่าจะได้ทราบผลแล้วเราก็จะมาอัปเดตอีกทีนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าในกรณีของมะตูมก็คือเป็นการสันนิษฐานว่าเขาน่าจะติดในวันที่เก้า เพราะว่าในวันที่เก้าเนี่ยมีคนที่เขารู้ว่าเอ่อเป็นโควิดมาเจอเขาในวันนั้น แล้วเขาก็ได้ใกล้ชิดแล้วก็สัมผัสไปสัมผัสคนนั้นไปด้วย เขาก็เลยไปตรวจนะคะ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ ไทม์ไลน์ของเขาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการสันนิษฐาน เพื่อความสบายใจของพวกเราอย่างที่คุณพุทธบอกนะคะ เราสองคนด้วยความที่ใกล้ชิดกันด้วยเองสองคน <laughs> ก็เลยจะต้องไปตรวจพร้อมกันเลยนะคะ แล้วก็จะทำการเอ่อเหมือน cancel งานแล้วก็ไม่รับงานนะคะ แล้วก็ไม่เจอผู้คนต่อไปจน สิบสี่ วัน หลังจากที่เจอคุณมะตูมวันที่แปดนะคะ นับวันที่เก้าเป็น day หนึ่งเนี่ย ก็คือวันที่ สิบสี่ นะคะ ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้ ก็จะครบ สิบสี่ วันที่ไม่ได้เจอคุณมะตูม เพื่อความสบายใจแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคนด้วยนะคะ ก็วันนี้เราก็เลยมาบอกข่าวกันว่ามันเรื่องราวมันเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพดูแลตัวเองนะคะ ส่วนผลของเราสองคนเป็นยังไง เราจะรีบแจ้งเมื่อทราบผลในวันพรุ่งนี้เลยค่ะ
ครับ ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ทำให้เป็นห่วงครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เป็นห่วงเลยนะคะ
ขอบคุณครับ